หลังเขาจะเป็นสี เผือกใช่ไหมยาย จับได้ไหมลูกจับได้ไหม อันนี้น้องขุนแผนนะคะ ทุกคนน้องขุนแผนเขาจะมีหลังเป็นสีขาว สวัสดีค่ะคุณทองสุข พามาชมวัวแฝดนะคะ อันนี้โตแล้วนะคะประมาณ ยังไม่ถึงปีเอ้ยปีหรือเปล่านะคะทุกคนนะคะถ้าเป็นเด็กก็จะประมาณ6 ขวบ5 ขวบ6 ขวบนะคะ น่ารักไหมคะทุกคนอันนี้ก็คือน้องขุนแผนนะคะรูปหล่อมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เรามาชมน้องขุนแผนน้องขุนช้างนะ ขุนช้างนอนอยู่อันนี้จะเป็น น้องขุนแผนนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยนะคะ หล่อนะคะ รูปหล่อเป็นช้างเพศผู้เอ้ยเป็นวัวตัวผู้นะคะทุกคนวัวตัวผู้ ขุนแผนเขาจะหล่อมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอขุนช้างตื่นก่อน ขุนช้างตื่นให้ดูหน่อย น้องขุนช้างเร็ว ขุนช้างผมหยิกนะคะทุกคนอันนี้ขุนแผน ผิวเรียบนะคะรูปหล่อ <laughs> รูปหล่อซะด้วยนะคะทุกคนเป็นช้างแฝดนะคะหุ่นดีขุนแผนก็จะหุ่นดี ขุนช้างก็จะ ทุ้มๆหน่อย นะคะเป็นวัวเพศผู้ นะคะ พันธุ์ผสมนะคะ แม่ ขาวแดงนะคะพันธุ์ผสมนะคะไทยบามันหรือเปล่านะคะ เนี่ย แอดมินก็ทำคลิปไปแล้วแหละแต่แอดมินลืมว่าพันธุ์อะไรนะสวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะถ้าสวยกดไลค์กันรัวๆเลยนะคะกดไลค์กันรัวๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยขุนช้าง ไอ้ขุนแผน จะพูดแต่ขุนช้างเรื่อยเลยนะคะ อ้าววัวสวยนะทุกคนวัวสวย เดี๋ยวรอขุนช้างตื่นก่อนอันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ วัวรูปหล่อนะทุกคนเป็นวัวแฝดนะคะ ก็ถือว่ายายโชคดี ข้อสอง ออกลูกแฝดมาก็เลี้ยงได้นะคะเลี้ยงได้โตทั้งสองชื่อสองตัวเลยนะคะ นี่น้องขุนแผนขุนช้างลุกให้ดูหน่อย ขุนช้างตื่นให้ดูหน่อยลูกเร็ว หมอ นะคะทุกคน เอา ดู ลุกให้ดูหน่อย เนี่ยนั่นนะคะ นอนอยู่นะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ขุนช้างนะคะ ขุนช้างจะนอนอยู่นะทุกคนเนาะ เนี่ย ขุนช้างตื่น ตื่นเร็วเร็ว ขุนช้างเร็วเร็ว มันห่วงนะทุกคนเขาห่วง ห่วงเลยขุนช้างเร็วลูกเร็ว ช้างตื่นให้ดูหน่อย เร็ว ขุนช้างเร็วเร็วเร็ว ลุก ตื่นให้ดูหน่อย โอ้นอนไม่ลุกเลยอะทุกคน เอานะคะ ขุนช้างเร็ว ไม่ตื่นนะคะทุกคนขุนช้างไม่ลุกเลยนะคะ นอนโอ้ยร้อน เสียงรถไฟ นี่ก็คือวัวนะคะวัวสะพานดาวเขาเรียกวัวสะพานดาวนะคะ ขุนช้างไม่ลุกเลยนะคะทุกคนไม่ลุกให้ชมเลย นะคะ ขุนช้างจะเป็นผิวหยิกๆนะ เนี่ย ขุนแผนก็เป็นผิวเรียบ นะคะทุกคน นอนไม่ลุกเลยนะคะ ยังไม่เห็นนะคะเห็นน้องขุนช้างนอนนะคะ ขุนช้างขุนแผนนะคะทุกคนเนาะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเป็นวัวสะพานดาวนะคะ ก็ยังไม่ถึงขวบดีนะคะทุกคนยังไม่ถึงขวบดีนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมนะคะ น้องขุนช้างขุนแผนนะคะ เพื่อนจะมาแวะมาชมได้นะคะสะพานดาวนะคะ ก็ออกมาทุ่ง มาเกือบถึงสะพานดาวก็จะมีทางแยกนะคะคอกวัวก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็มาเยี่ยมชมชะวัวแฝดกันได้นะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ